สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ จากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ มาแล้วค่ะ topic ตามสัญญานะคะชื่อ Timeless Topic Random ดีๆ ให้คุณผู้ฟังได้ฟังตลอดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะประทานความสุขใดให้คุณตลอดเดือนเมษายนนะคะ คุณผู้ฟัง ขออนุญาตปิดเพลงนะคะ นางฟ้าเพิ่งสวดมนต์เสร็จเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ตั้งใจทำ topic นี้ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันทุกคนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องการประทานความสุขใดให้คุณผู้ฟังได้ฟังผ่านการสื่อสารการอ่านไพ่ของช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ ขอตัวตนของคุณผู้ฟังห้าใบนะคะ คุณผู้ฟังนอนกันหรือยังคะ อย่าเพิ่งนอนนะ ขอห้าใบให้คุณผู้ฟังนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ ใบที่สองค่ะ ใบที่สามค่ะ ใบที่สี่ค่ะ ใบที่ห้าค่ะ มาค่ะ สักครู่นะคะ ที่สุด คนที่เข้ามาฟัง topic นี้คลิปนี้ random นี้นะคะ มีลัคนาราศีหรือว่าเลขที่สำคัญในชีวิตคุณก็คือคนที่มีเลขสามเลขสี่เลขหกเลขเจ็ดนะคะ สาม สี่ หก เจ็ด ค่ะ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ได้ทั้งธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เจ็ดบวกสามเป็นสิบ แล้วก็เป็นอ่าราศีตุล ราศีมีน ราศีเมษ ราศีเมถุน แล้วก็มี สิบเอ็ด เป็นเลข soulmate นะคะ ก็คือได้เกือบทุกธาตุนะคะ คุณผู้ฟัง เลขเหล่านี้เป็นเลขที่คุณผู้ฟังชื่นชอบ เล่น เป็นเลขที่คุณผู้ฟังรัก แล้วก็หวงแหน แล้วก็มีอยู่ในชีวิตคุณทุกคนนะคะ คุณบางคนนะคะที่เข้ามาฟัง topic นี้นะคะ มีความเชื่อเกี่ยวกับด้าน manifest ด้าน wisdom ด้านจิตวิญญาณ แล้วก็สิ่งที่ดึงดูดคุณผู้ฟังเข้ามาฟัง topic นี้ random นี้ก็คือความที่เป็นกัลยาณมิตรกับนางฟ้า Random of Love นะคะ มีเลขที่นางฟ้าชอบที่สุดก็คือเลขสี่ด้วยนะคะค่ะ ตัวคุณผู้ฟังเองนะคะ เป็นคนที่ตื่นรู้อยู่ได้ด้วยตัวเองชอบความชัดเจน ชอบความมั่นคงในชีวิตคุณผู้ฟังเป็นคนที่รักใครรักจริง แล้วก็เป็นคนที่แบบว่าชอบช่วยเหลือผู้อื่นมากกว่าที่จะให้คนอื่นมาช่วยเหลือนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่ชอบเยียวยา เป็นคนที่ชอบ healing ความรู้สึกคนอื่นและคุณคุณนะคะ เป็นคนที่มีเพื่อนฝูงและก็บริวารมากมายนะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นที่รักของคนรอบข้างด้วยนะคะ ที่เข้ามาพัวพันนัวเนียกับคุณหรือจะเป็นที่รักเป็นที่แบบว่า คนที่เพื่อนฝูงหรือว่าบุคคลในองค์กรที่ทำงานใดๆก็แล้วแต่ที่ได้รู้จักคนน่ะ คุณน่ะมักจะเป็นคนที่เขาอยากให้อยากให้คุณมีความสุข อยากชวนคุณไปทำนั่นทำนี่ก็คือสรุปก็คือคนที่เข้ามาฟังในคลิปนี้นะคะ เป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีแบบว่าสิบเต็มสิบเลยนะคะ เป็นที่รักที่ต้องการของผู้คนรอบข้างนะคะ มาค่ะ นางฟ้าขอใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ขออนุญาตสับไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะประทานความสุขใดให้คุณตลอดเดือนเมษายนนี้นะคะ ขอสองใบให้คุณผู้ฟังที่เข้ามาฟังนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ ใบที่สองนะคะ สองใบแรกที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะประทานความสุขให้คุณก็คือ Four of Pentacles แล้วก็ The Tower หากแม้นว่าที่ผ่านมาคุณเจ็บปวดเรื่องใดมา ไม่ว่าจะการงานการเงินหรือว่าเรื่องอาอาชีพธุรกิจเกี่ยวกับที่แบบว่าลงทุนไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่าตลอดเดือนเมษายนนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีคนหยิบยื่นงานใหม่ให้คุณ คุณจะได้เปลี่ยนงานบางคนคือเคยสมัครไว้ เคยแบบว่าอยากจะทำแต่ว่าเขาไม่เรียกตัวเข้ามาสักที คุณจะได้เริ่มต้นนะคะ มันจะมีเรื่องแบบว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแบบฟุกๆงงๆ คุณจะได้เริ่มต้นทำงานในสิ่งที่คุณรัก แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะติดต่อกลับมานะคะ ในด้านการเงินนะคะ คุณจะมีแบบว่ารายได้เข้ามาแบบฟุกๆ และที่สำคัญจะเป็นบางคนอาจจะได้จ็อบในสิ่งที่คุณรักแล้วก็ชอบบางคนนะคะ อาจจะมี passion เกี่ยวกับการที่ต้องดีลกับคน แล้วก็งานที่คุณทำอะค่ะ มันจะเป็นงานแบบว่าเกี่ยวกับการดีลกับต่างชาติ หรือว่าคนที่แบบอยู่ทางไกลกันคนต่างจังหวัด หรือว่าคุณอาจจะได้เดินทางไปทำนั่นทำนี่แล้วทำให้มีเงินเพิ่มขึ้นนะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับคือที่ผ่านมาที่มันเจ็บปวดพังทลายลงมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องใดที่คุณรอคอย คุณจะสำเร็จแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำให้คุณแบบจริงๆ คือคุณจะไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้มีงานแบบนี้ที่คุณเคยคาดหวังไว้ว่าจะได้ทำสุดท้ายมันก็จะมีปาฏิหาริย์ให้คุณได้ทำนะคะ แล้วมันจะเป็นงานที่คุณได้เริ่มต้นทำแล้วมีความสุขมากๆนะคะ บางคนอาจจะเป็นการดิวการดิวงานที่แบบว่าเป็นโปรเจกต์จ็อบใหญ่ๆด้วยนะคะ คุณผู้ฟัง แต่มันจะเป็นการดิวระหว่างจังหวัดหรือว่าระหว่างประเทศนะคะ มันจะไม่ใช่งานที่แบบว่าเล็กๆในองค์กรนะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับภายในเดือนเมษาและ ที่เห็นชัดเลยคือคุณจะได้เดินทางตลอดเลยนะคะ ขออีกสองใบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากประทานความสุขใดให้คุณค่ะ สักครู่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานความสุขใดให้คุณ อือหือ ที่สุดอะ จริงด้วยค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นทำงาน เริ่มต้นดีลความสัมพันธ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้คุณเป็นราชินีเหรียญ คือคุณจะแบบว่าอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณสามารถที่จะแบบมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็คนที่เข้ามาแบบเจอคุณชอบคุณนะคะ จะมี คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าคุณความสุขที่คุณจะได้รับคือจะมีคนขอ เอ่อ สานสัมพันธ์กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องความรักนะคะ เขาจะไม่ได้มาในแบบที่เป็นสแกมเมอร์หรือว่าใดๆ แต่เขาจะมาด้วยความจริงใจบุคคลเหล่านี้นะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณผู้ฟังนะคะ มันเขาจะนำพาความสุขแล้วก็ความมั่นคงมาให้คุณผู้ฟัง เขาอยากเริ่มต้นให้คุณผู้ฟัง ตัวคุณผู้ฟังเองอาจจะมีความสุข เป็นคนที่แบบว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองสายบุญลึกลับซับซ้อน และที่สำคัญตัวคุณเองอาจจะเป็นคนจิตใจดี แล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี การพูดของคุณมันจะทำเงินให้คุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่าไม่ใช่แค่คุณจะได้รับความสุข แต่ตัวคุณเองจะค่ะ จะเป็นคนโปรยความสุขให้คนอื่นด้วยนะคะ คุณผู้ฟัง ณ ตอนนี้คือ อ่า คุณจะได้รู้ว่าคุณน่ะเก่งด้านไหนบ้าง คุณจะได้ใช้พลังของคุณ คุณจะได้ใช้ความสามารถของคุณอย่างเต็มที่ แต่ออกมาหลักๆก็คือสิ่งที่คุณทำลงไป ไม่ว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่ มันจะได้กลับคืนมาในรูปแบบของการเงินความมั่นคง แล้วก็ชื่อเสียงนะคะ บุคคลที่รอบข้างคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร หรือว่าเป็นคนที่เข้ามาจีบมาชอบคุณนะคะ จะมองว่าคุณน่ะคือน่าปรึกษา คุณจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีและที่สำคัญนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณได้ช่วยเหลือสิ่งใดเขาว่าผลตอบแทนที่คุณจะได้รับอะก็คือเป็นเงินอย่างเดียวเลยค่ะ ตลอดเดือนเมษาสิ่งที่คุณจะได้นะคะ หน้าที่การงานการเงิน แล้วก็คนที่เข้ามาดีลความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ส่วนมากจะเข้ามาก็คือแบบนำพาเรื่องดีๆมาให้นะคะ คุณผู้ฟัง ขออีกสองใบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาความสุขใดมาให้คุณผู้ฟังของนางฟ้าตลอดเดือนเมษายน ขอสองใบให้คุณผู้ฟังนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ มีเรื่องใดอีกนะ ที่คุณ อื้อหือ คุณผู้ฟังดูอะ Judgment Eight of Pentacles มีแต่เงินน่ะ คือตลอดสำหรับคนที่เข้ามาฟัง topic นี้นะคะ คุณผู้ฟังตลอดเดือนเมษายน คุณจะมีโอกาสได้ทำสิ่งที่คุณอยากทำและทุกสิ่งที่คุณเอ่ยปากหรือว่าลงมือทำจะได้ผลตอบแทนมาเป็นเรื่องของเงินล้วนๆเลยนะคะ คุณผู้ฟัง นางฟ้าไม่รู้ว่าบางคนแบบว่าทำเกี่ยวกับดิวเรื่องอะไรที่บางคนอาจจะทำเกี่ยวกับออนไลน์ด้วยนะคะ คุณผู้ฟังแต่เห็นหลักๆเลยก็คือจะมีคนหยิบยื่นงานแล้วก็ทำให้คุณมีความสุขเรื่องการเงิน แล้วก็จะมีการ take action ของคนที่ เข้ามาจีบมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ จะนำพาความสุขด้านเงินมาให้คุณล้วนๆเลยค่ะ คนที่มาจีบก็มีเงิน ตัวคุณเองก็คือมีเงินนะคะ คุณผู้ฟัง นางฟ้ามองแล้ว นางฟ้าคิดว่าคุณผู้ฟังอ่ะ อาจจะดิวความสัมพันธ์กับคนไว้เกี่ยวกับธุรกิจหรือว่า อ่า passion ที่จะแบบว่าคุยกันเรื่องเริ่มต้นทำร้านอาหาร หรือว่าเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณคิดไว้แผนที่คุณคิดไว้คือมันจะ flow มากค่ะ แล้วมันจะนำพาความสุขมาให้คุณนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ออกไปแล้วทั้งหมด สอง สี่ หก ใบนะคะ ขออีกสี่ใบ สี่ใบให้คุณผู้ฟังนะคะ ขอสองใบก่อนดีกว่า มา สองใบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาความสุขใดให้คุณตลอดเดือนเมษายน Three of Swords สามดาบ ที่ผ่านมานะคะ ความรักของคุณอะพังไปแค่ไหนอะ เจ็บปวดมาแค่ไหนอะ ท่านจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่าปล่อยวาง ปล่อยวางแล้วก็เดินหน้าต่อ ท่านจะทำให้คุณแบบ ไม่จมปักอยู่กับอดีตอะค่ะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนไม่มีเรื่องบังเอิญที่ผ่านมาตัวคุณเองไม่ว่าจะอยู่ธาตุไหนก็แล้วแต่เจ็บปวดในเรื่องความรักมาล้าวลานเท่าไหร่พังไปเท่าไหร่ ท่านจะทำให้คุณตื่นรู้ว่าสุดท้ายแล้วอะความสุขที่แท้จริงคือการอยู่ได้ด้วยตัวเองและตัวคุณเองสามารถจะเริ่มต้นสิ่งดีๆได้เสมอตลอดเวลานะคะ ตอนนี้นะคะนางฟ้า Random of Love คิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาความสุขให้คุณได้ตื่นรู้อยู่ได้ด้วยตัวเองโฟกัสที่เรื่องทำให้ตัวคุณเองดูสวยดูแพงดูดีมีแบบเสน่ห์แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คุณจะดึงดูดคนที่เข้ามาในชีวิตก็คือแบบว่านำพาความสุขมาให้คุณอดีตที่ผ่านมา นางฟ้าไม่รู้ว่าคุณเจออะไรมาบ้างเกี่ยวกับเรื่องความรักแต่สิ่งที่เห็นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่แบบว่าทำให้คุณโฟกัสเรื่องความรักอะค่ะแต่จะทำให้คุณโฟกัสเรื่องความมั่นคงในชีวิตแล้วก็เรื่องการงานการเงินนะคะ ตอนนี้นะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวคุณผู้ฟังอะหยุดแล้วอะพักก่อนเรื่องรักอะเดือนเมษาตลอดเดือนเมษาคุณอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ไปทำตามฝันบางคนอาจจะได้ไปต่างประเทศไปเที่ยวตามเกาะตามใดๆก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุณจะเป็นความสุขของทุกคน แล้วก็บางคนนะคะ หากแม้ว่าได้กลับเดินทางไปยังแบบว่าถิ่นฐานที่แบบว่าแบบเติบโตอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือใดๆก็แล้วแต่อาจจะได้ไปมีความสุขกับคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ตามต่างจังหวัดหรือพาคนในครอบครัวเดินทางไปเที่ยวด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นตลอดเดือนเมษายนนะคะ ขออีกสองใบสุดท้ายนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาความสุขใดมาให้คุณ นอกจากคุณจะตื่นรู้ปล่อยวางเรื่องความรักแล้วโฟกัสเรื่องการงานการเงินแล้วขอสองใบนะคะ ใบที่เก้าใบที่สิบค่ะ สักครู่นะคะ ดู เอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาความสุขใดมาให้คุณล่ะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่านอกจากคุณจะมีการงานการเงินที่มั่นคง แล้วก็มีคนอยากหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณแล้วอะยังมีคนอยากจะแบบว่า take action เข้าหาคุณแบบหนักหน่วง คนคนนี้นะคะที่จะเข้ามาจีบเข้ามาหยิบยื่นถ้วยความสุขให้คุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนโรแมนติกและชอบแบบว่าแอบมองแอบส่องหรือคือแอบเขามี passion กับคุณมากๆอะค่ะในด้านความรักนะคะ อันนี้ไม่ใช่คนเก่านะคะ เป็นคนใหม่นะคะ เขาจะเข้ามาแบบว่าหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณอาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินด้วยหรือเปล่านางฟ้าก็ไม่รู้นะคะ อาจจะเป็นการแบบว่าติดต่อเจอกันเรื่องการงานการเงินนี่แหละ แต่ว่าพอรู้จักคุณผู้ฟังแล้วอะ มันทำให้เขาแบบมี passion กับคุณผู้ฟังหนักมากอะอยากเจออยากแบบว่าพาคุณผู้ฟังไปทำนั่นทำนี่ คุณผู้ฟังอาจจะแบบโสดสนิทและตัวเขาก็อาจจะโสดสนิทแบบว่าต่างคนต่างแบบว่าอยู่เหงาๆใดๆแบบนั้นแต่สุดท้ายก็คือที่เข้ามาพร้อมกันก็คือเป็นการงานการเงินนำพาคุณให้รู้จักคนคนนี้นะคะ คนคนนี้นะคะมีความแบบคุณมีความดึงดูดต่อเขามากไพ่ Devil ออกมานางฟ้ามองเห็นว่าคุณผู้ฟังอะค่ะมีความดึงดูดกับคนคนนี้มากนางฟ้าไม่แน่ใจว่าเขาแบบจะแบบ take action แบบระดับไหนกับคุณผู้ฟังแต่ว่าบอกเลยนะคะว่าความสุขที่คุณจะได้รับคือความตื่นเต้นด้านความรักแล้วก็ความตื่นเต้นด้านการงานการเงินแบบว่าทำให้คุณใจฟูแล้วก็ลืมเรื่องทุกข์ใจที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะคุณผู้ฟัง ขออีกสองใบนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยาก มอบความสุขใดให้คุณตลอดเดือน เมษายนนี้นะคะ คุณผู้ฟัง ขออีกสองใบนะคะ ความสุขใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณคะ สักครู่นะคะ Three of Pentacles เห็นป่ะคุณผู้ฟัง Seven of Wands ความพยายามหรือว่าแบบสิ่งไหนที่คุณแบบลงลงไปนะคะ ความพยายามที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดความสำเร็จและตัวคุณเองอาจจะมี choice อาจจะมี choice ในความพยายามนี้หมายความว่ามันอาจจะเข้ามาทีเดียวอ่ะคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าเรื่องความรักใดๆก็แล้วแต่มันจะทำให้คุณได้ตัดสินใจเลือกว่าสิ่งไหนคุณชอบที่สุดเพราะว่ามันมีหลายช่องทางในการแบบว่าเข้ามาทางการเงินให้คุณได้เลือกอะค่ะ คุณจะได้ตัดสินใจเลือกว่าคุณจะทำอันไหนเป็นงานอดิเรกอันไหนเป็นงานจริงอันไหนเป็นงานหลักใดๆเหล่านั้นเลยนะคะคุณผู้ฟังและที่สำคัญคือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาความสุขใดมาให้คุณคือจะมีการเฉลิมฉลองเดินทางไปท่องเที่ยวแล้วก็ได้อยู่กับคนที่คุณรักอยู่กับครอบครัวแน่นอนออกมามันแบบว่าชัดมากเลย มันเป็นการ คือมันชัดมากอะค่ะว่าคุณผู้ฟังจะได้มีความสุขตลอดเดือนเมษานางฟ้าไม่รู้ว่าคุณผู้ฟังวางแผนจะไปไหนกับครอบครัวหรือว่าไปไหนกับเพื่อนฝูงไปเที่ยวใดๆก็แล้วแต่แต่ว่าบทสรุปของ topic นี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาความสุขใดมาให้คุณผู้ฟังก็คือ จะมีคนเข้ามาจีบมา take action แล้วก็มาตามสายงานที่คุณผู้ฟังได้แบบว่าลงมือทั้งกายทั้งใจลงไปนะคะ และที่สำคัญตัวคุณเองจะมีเรื่องการงานการเงินที่อู้ฟู่มากอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีความสุขมากๆ มีหลายสิ่งหลายคนที่แบบมาหยิบยื่นงานหรือว่าการเงินให้คุณผู้ฟังได้เลือกว่าจะไปในทิศทางไหนนะคะ บางคนนะคะ อาจจะดีลกับชาวต่างชาติ หรือว่าดีลกับคนทางไกลชาวทางไกลแล้วเขาก็จะนำพาความสุข บางคนตัวคุณผู้ฟังอาจจะได้เดินทางไปดีลถึงต่างประเทศหรือใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะ คุณผู้ฟัง ตัวคุณผู้ฟังที่เข้ามาฟังในธาตุใน topic นี้นะคะ อาจจะเกิดวันอังคาร วันเสาร์ วันพุธ วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองนะคะ หลักๆเลยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโสดแบบไร้คู่นะคะ เพราะว่ามันมีการเดินทางแล้วก็มีความสุข แล้วก็มี judgment ขึ้นก็คือคุณจะได้เจอคนที่เข้ามาเป็น soulmate take action นะคะ คุณผู้ฟัง โอเคค่ะ topic วันนี้นะคะ แบบว่าเบาๆละมุนต่อใจ ขอให้ทุกคนที่ฟังมีความสุขตลอดเดือนเมษาที่จะเข้ามานะคะ Love love นะคะ ฝันดีนะคะ